โอ้รอจัดรอจัด รอจัดรอจัดรอจัด ถึงมันจะไม่
ไอ้เสื้อมันเหมือนสายตรวจเลย
ก็สัญญาเซ็นเรียบร้อยแล้วครับแยกย้ายได้เลยครับ
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
เออไหวปะเนี่ย
ไม่ไม่ไหวครับ
เซตเรียก เอ็น เอฟ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเรียก
เฮียไหวมึงก็ต้องไปออกแก๊งก่อนเท่านั้นนะ
ได้ครับรับรับทราบครับ
มาทันปะเนี่ยมันเซ็นสัญญาแล้วนะ
เอ่อถ้าจะอุ้ม
ยามันเริ่มกี่โมงอะลุงในสัญญาลุงอะ
วันพรุ่งนี้ปะ
พรุ่งนี้สามทุ่ม
พรุ่งนี้สามทุ่มก็คือเริ่มพรุ่งนี้ครับลุง
เออ ไม่ปลด limit ตลอดสิบสี่หมอแปดนะ
เรียก แซดซีมาให้หน่อยได้ไหมครับ
เอ่อแซซีเหรอครับลุง
ใช่ใช่ใช่จะคุยเรื่องเลื่อนสัญญาเขาหน่อย
อ่าคุยไปเลยก็ดีนะลุงแซซีอ่ะ ใช่ปะ
คุยไปแล้ว
คุยคุย
เออ
มันไม่มีอะไรหรอก
พี่พี่พี่มีเบอร์โทรหา
ไม่มันไม่พอ
มีเบอร์โทรหาแซซีไหม JK เขาจะคุยกับแซซีหน่อย โอ้โอเคต้องประกาศใช่ไหม
ร้านนะพี่อย่าลืม
เท่าไหร่กี่โมง
เหมือนอีกยัง
คือเขาจะขอคุยกับแซซีก่อนพี่
เริ่มไปแล้วนะ
เราระวังระวังไม่หน่อย
ยี่สิบสองป่ะ
อ้าวลืม
ยี่สิบสาม ยี่สิบนาทีแล้ว
เอาใครมาแทนดีวะไอ้เหี้ยมีใครมีอาวุธไหมวะในเซิร์ฟหลัก
ไหนพี่ไอจืดไหมพี่
จิ๋ว
มามาเบอร์อะไร
อาวุธพร้อมสุดลง
เดี๋ยวของเต็มตัวเลย
ไอ้จิ๋วมา
พี่จิ๋วพี่จิ๋วใจดีมีไม้มีปืนมีวอ
วอพื้น
ถ้าจะไม่ผิดวอน่าจะวอรถ
มีน้องนะครับสนับห้าปืนห้า
เอาวอพื้นนั่นเหรอ
ห้าหมื่นห้า
สามห้าปืนห้า
ผมมีสนับห้าปืนห้านะครับน้องผมน้องผมไอ้มาร์ค
หาคนรับแทงเอ้ยเดี๋ยวรับเลย
เอางี้ดีกว่ามึงใครอ่ะ
ร้านโดนหมดแล้ว
หกสามแปดหกหกหนึ่งนะ
เป็นน้องผมชื่อมาร์คครับสนับห้าปืนห้า
เออก็ช่างมัน
ไม่ถ้าเอาเข้ามาเฉยกูไม่ไม่ต้องการถ้าเอามาช่วยอ่ะ ถ้าแบบว่าเอามาถาวรอ่ะได้อยู่
ถาวรถาวรได้ครับคนนี้ถาวรได้
เฮ้ยตูมตามกระเป๋าเรื่องอะไรน้องเดี๋ยวคืนให้สองล้าน
ของพี่เป่าสอง
มันคือใครอ่ะ
ไหนไม่เนี่ย
มันคือใครอ่ะ
เป่าสองเหรอเป่าสองเหรอ
คนที่น้องเคยบอกว่าทำงานโรงงานนะครับแต่ความจริงคือมันเป็นเจ้าของโรงงานครับลุง
เรียกมันมา
มันไม่ใช่มันไม่ใช่พนักงานโรงงานได้ครับได้
ลุงลุงครับผมไม่ได้จะออกถาวรนะครับลุงยังอยู่ด้วยกันนะครับ
ถาวรเลยถาวรถาวรถาวร
เลยครับเลย
ไปเลยพักได้เต็มที่เลยเป๊ป
ยังไม่อยากเกาะสาย
ผมจ่ายค่าเทรดเองพี่เป๊ป
มึงพักเลยพักเลยเต็มที่
ทาง JK เขาจะคุยกับทางแซซีก่อน
ไอ้ตุ้มตามเลขไรกระเป๋าเลขไร
กระเป๋าสองพี่เป๋าสอง
มาแล้วเหรอ
สีหน้าพีซี
อ๋อโอเค
ยืมรถอะไร
ผมผมกดผมกด ว่าไงพี่โยชิ
พักจะไปไหน
ตามน้องมาให้แล้วเดี๋ยวให้น้องไปหาครับ
เฮ้ย
เอาผมถึงทีซีแล้ว
เชี่ยท่านี้ได้ไงเนี่ยอ๋อกูรู้แล้วท่านี้
เหมือนเหมือนกูรู้ว่ามึงซื้อแม็กอะมึงจะซื้อกระสุน
ไอ้บ๊อบท่าอะไรอะท่ามึงอะ
มันอยู่ท่าปกติพี่ท่าที่สี่สิบสามถ้าสี่คุยง่ายอยู่แล้วพี่เพราะมันไม่อยากเล่นคนมันไม่พร้อม มันขาดหกคน
นี่คุยจบกันยังครับ
อะไรครับ
เรียก
เจเคคุยจบไปยังครับ
เดี๋ยวคุยอีกรอบนึงครับคุยกับซีนะ
อ๋อ อ๋อคุยจบก่อนก็ได้บ้าง
เฮ้ย
มา
ดอกบอลอะไร
มาตินมาตินมาเก็บรถนี่
ไอ้ตีดอกบอลอะไรอะ
รอบนอกได้เลยนะ
ผมอยากเปลี่ยนท่าชุบได้ไหมครับทีซี
มาแล้วครับพี่จะคุยกับ
ทีซีผมอยากเปลี่ยนท่าชุบได้ไหมครับ
แซตีมารับ
อยากได้ท่าชุบท่านี้
ลุงครับแซตีมารับ
ครับแซตีมารับลุง
บอกให้เราคุยรอบนอกครับลุง
ลุงชุบอยู่มึงไม่เห็นหรออ้อน
กูชุบอยู่
ตกลงกันเองกันก่อนได้เลยครับว่าเดี๋ยวขอคุยกับอีก story หนึ่งก่อนนะ
เอ้ยแซซีอยากเลื่อนวันได้ไหมครับ
ฝั่งนู่นครับนู่นนู่น
ฝั่งไหนวะฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ฝั่งนี้อยากอยากเลื่อนวันได้ไหมครับที่เราจะปะทะกัน
ปักเกอร์อยู่ไหนหน้าทีซีครับ
เป็นเป็นเป็นช้าหรือเร็วครับ
ช้าครับช้า
ไปหน้า
พอดีผมมีตีกับอีกแก๊งหนึ่ง
ได้ครับเพราะตอนนี้ผมยังรับคนไม่ได้เลย
ก็รอก็รอทางทางเราพร้อมก่อนก็ได้ครับแล้วเราค่อยมาคุยกันใหม่ก็ได้ถ้าอย่างนั้นนะ
ได้ครับได้ครับ
โอเค
อ้าว
อันนี้ได้ไหมทีซี
ก็คือถือว่ายกเลิกสัญญาไปเลย
แค่ยกเลิกสัญญาไปก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวผมรอให้เขาพร้อมเมื่อไหร่ค่อย
ถ้าทั้งสองทั้งสองฝั่งยืนยันก็ตามนั้น
ผมอยากเล่นกับเขาตอนเขาพร้อมสุดๆมากกว่า
ไปครับพี่สีขาวผมรักพี่
ตอนนี้ขาดอีกห้าคนกว่า
เดี๋ยวที่ทำการยกเลิกสัญญาให้ครับเรียบร้อยครับถือว่าทั้งสองฝ่ายตกลงครับเรียบร้อยครับแยกย้ายได้เลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตามอีกคู่มาหน่อย
คนครึ่ง
คุยคุยเรื่องเป็ดด้วย
เรื่องให้เป็ดต่อนะพี่อย่างเงี้ย
นายกเลยที่ทำการนายกเลย
ลุงต้องไปคุยด้วยลุง
ต้องคุยอ่ะลุงไอเป็ดมันโดนใบส้มเลยอ่ะ
นี่ไงเป็ดมาแล้ว
ก็หาโดนบูทไม้อ่ะต้องไปคุยไอ้ว่าบูทไม้มันคือยังไง
กันรถกันรถ
สุวัสดิ์สุวัสดิ์
ขนาดขนาดตำรวจยังยังต้องแบบคุยเดซิเบลเลยเฮียวัดท่อดังอ่ะจับซีซัวไม่ได้นะเว้ยตำรวจ
มันโดนแค่เหลืองไม่เหรอพี่
พี่เดียวแพงมาพอดี
เอ้าแต่มันมีเหลืองเก่ามันก็เป็นส้ม
กูตะโกนเนี่ยเท่ากับกูไปป่ะไอ้เหี้ยมันต้องดู
เออ
จะเกาะเป็นจะเกาะ
มันต้องมีที่วัดเดซิเบลเลยงั้นน่ะถ้าจะอยู่มาบอกลอยๆว่าบูทไม่ไม่ได้ ยังจับท่อดังไม่ได้เลยถ้าไม่มีเครื่องมืออ่ะ
เขาแจ้งเราอ่ะ
เออใช่น่าใช่น่าจะแจ้ง
เหมือนจะมีอีกคู่นึงนะครับ เอ็น เอฟ กับ ซี เอส Story
อ๋อ ไอ้เหี้ยคนเหนื่อยเนี่ยกูนอนวันหนึ่งเต็มๆเลยอ่ะไอ้เหี้ยวัน
ไม่ตรงตรง
น้ำมันหมด
เหนื่อยไอ้เหี้ยนอนสี่โมงเย็นตื่นสองทุ่มอีกวันนึงจะตาย
นอนทุกวันเลยครับลุง
เออ
เป๊ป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 อย่าตอแหล
ไอ้เป๊ปขนาดมึงพูดมึงยัง
ไอ้เป๊ปไอ้เหี้ยถ้ามึงออกไปแล้วเนี่ยแล้วกูเอาอีกคนนึงเข้ามาเนี่ยไอ้เหี้ยกูจะเอามันออกยากอยู่นะตอนเนี้ย
คือผมไม่ออกก็ได้ครับลุงก็ได้เดี๋ยวผมเล่นแบบนี้แล้วครับ
มึงอะมึงมันหายดีแล้วเมื่อวานมึงยังบอกเลยมึงยังชักเป้าอยู่เลยควาย
พี่จิ๋วเว้ยอะไรกูทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยแต่
ทุเรศเราเป็นตอนแหล เดี๋ยวมันยังยิ้มอยู่เลยลุงดูดิยังยิ้มอยู่เลย
ไม่ แค่วันนี้มึงก็ไปขับฮอเล่นๆก็ได้ถ้าอย่างนั้นน่ะ
แข็งหน่อยแข็งหน่อย
พรุ่งนี้มีมีนัดตรวจเลือดรอบที่สามครับแล้วก็ถ้าถ้าถ้าเกล็ดเลือดมันตกอีกอาจจะต้อง admit ครับนี่ถ้าเกล็ดเลือดยังปกติอยู่ก็คือกลับมา admit ที่บ้านได้เหมือนเดิมครับ
ไม่นะ
ทำไมไม่ตายวะ
ดูเกล็ดเลือดพรุ่งนี้ครับเพราะตอนนี้เกล็ดเลือดเหลือแสนสาม
ทำไมมึงไม่ตายอ่ะไอ้ตีบอกอ่ะ
อ่ะพี่ตีอะไรอย่างนั้นน่ะแต่พี่ตีน่าจะเห็นข่าวใช่ไหมว่า
ตอนนี้อาการเป็นไงตอนนี้อาการเป็นไง
ที่เวียนหัวครับพี่แล้วก็อ่อนเพลียแล้วก็กินข้าวไม่ได้ครับ
มึงนอนก่อนดีกว่ามึงนอนก่อนดีกว่า มึงพักก่อนดีกว่าเดี๋ยวกูเอา
ไอ้ท้องเสียถือว่าร้ายแรงนะถ้าท้องร่วงอ่ะถ้าเป็นไข้เลือดออก
ท้องร่วงครับ
ถ้าท้องร่วงไม่ดีนะเป็นสัญญาณไม่ดีนะ เป็นอยู่
มึงพักก่อนมึงพักก่อนเดี๋ยวเอาคนอื่นเขาแทนก่อนก็ได้เอาเขาแทนเขาแทน
ครับพี่
อ้วกแต่ยังพอได้แต่ถ้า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 
แก่แล้วด้วยนะ
ท้องร่วงไม่ดี
เอาไอ้โรงงานดิไอ้โรงงานอ่ะเอาไปมาออกแก๊งก่อน
ครับกำลังไป
ไว้น้อง
โชคดีพี่
เจอกันที่หลังเป๊ปเจอกันที่หลัง
แอดมินครับ
ไปไกลเชียงรายกูด้วย
มาคุยเรื่องไอ้เป็ดครับ
ยังไงครับ
คือเอาอะไรมาวัดเกณฑ์ครับว่าคนไหนบูทไมค์หรือคนไหนไม่บูทไมค์ครับ
เอาอะไรมาวัดเกณฑ์ใช่ไหมครับว่าอะไรบูทไมค์หรือไม่บูทไมค์
ใช่ใช่ มีเหมือนที่วัดท่อไหมครับ
ไม่มีครับไม่มี
อืมแล้วอะไรมาวัดครับว่าคนนั้นบูทหรือคนนั้นไม่ไอเป็ดมึงพูดยังไงวะมึงตะโกนใช่ไหม
ครับ
แรกๆเลยครับ
ผมหน่ายตาแม่เออหน่ายตาลง
เสียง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 ไม้แตกก่อนเลยครับเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องแรกนะครับเสียงไม้แตกนะครับไม้สะท้อนไม้กล้องนะครับ แล้วก็
ไอเป็ดสะท้อนบ้านเป็ดลองกดไมค์ครั้งดิ
ครับ
รอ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 
รอรอ
รอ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 ไม่ไม่
เอาเอาเอามึงตอนตะโกนด่าต้าดิ
มึงตะโกนด่าตาดิมึงตะโกนด่าตาดิ
เออที่ตะโกนด่าต้า
มึงตะโกนยังไง
มึงดูยังไง
ผมด่าด่าไอ้ต้าไอ้ต้ากาเยี่ยเสี่ยวเยี่ยเทียบอย่างวัดในสัตว์ด่าอย่างเงี้ยครับ
ไม่ไม่แตกนะครับ ไม่แตกไม่สะท้อน
ผมด่าไอ้ต้าอย่างเงี้ย
ไม่แตกไม่สะท้อนนะมันแค่ตะโกน
เสียงนี้เลยนะ
แต่มัน
เล่นมานานแล้วด้วยนะ ต้องบอกว่าเล่นเล่นในแฟมมานานมากๆแล้วครับทั้งเมืองหลักทั้งเมืองนี้ตั้งแต่ ยู เอ เอด้วยน้องก็เสียงนี้ตลอด
ปกตินะ แต่เข้าใจแหละเสียงมันดังไป เสียงมันดังไป
เสียงมันดังไปมากเลยอันเนี้ย
มันมันปกติของมันเลยครับ มันปกติของของน้องมันเป็นคนเสียงดัง
อาอาจจะปกติสำหรับเขาอะแต่มันในมุมมองของแอดมินมันมันเสียงดังมากเลยอะครับ
อ่ามันก็มันก็แค่เสียงดังแสดงว่ามันไม่ได้ boost ไมค์ถ้าอย่างนั้นอะ
มันมันมันถือว่า boost เลยอะครับ เพราะว่าเสียงมันดังมากเลยมัน boost ขึ้น มันไม่เหมือนตอนพูดปกติอะเพราะว่าอันนี้ต้องให้เขารบกวนปรับไมค์ตัวเองลงหน่อยอะ
ไม่มันมันไม่เหมือนพูดปกติอ่ะไอเป็ดพูดปกติ
นะครับ
อ่ะ
ปกติ
อ่ะอันนี้ปกติตะโกนนี่ตะโกนด่า
ไอ้ต้าไอ้โง่ไอ้เหี้ย
อันเนี้ยคือตะโกนด่านะครับ
ถ้าถ้า boost boost
ถ้า boost เนี่ยมันจะฟังไม่รู้เรื่องเลยนะ ถ้าถ้าในกรณี boost จริงๆอ่ะมึงต้อง boost ตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะ ตอนที่มึงพูดธรรมดา แต่อันเนี้ยมันคือการตะโกน
ไม่เหมือนกันครับ
ตะโกนกับ boost ไม่เหมือนกันนะ ถ้า boost เนี่ยเดี๋ยวผม boost ให้ดูว่า boost ยังไงโลโลโลเสียง
อ่านี่จริงนะ
อันนี้ดังยัง
ต้องใส่โค้ด
โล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 ได้ยินไหม
เนี่ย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 ขอขอไอ้แฟงกับ
ฮัลโหล
เนี่ยอันเนี้ยคือ boost นะ
เนี่ยมา boost อันเนี้ย boost
อันนี้ผมพูดแบบ
เดี๋ยวกู boost ให้ไอ้เหี้ยถ้ากูจะ boost ไม่อ่ะฮะ
เต็มที่ขนาดไหนจนแบบว่ามันโดนแจ้งความ
อ๋อโหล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 
คือต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยอ่ะ
เซิร์ฟได้ยินกูปะ
นายก
เซิร์ฟ
ผมมองว่า
ไม่ดังครับ
ยังไม่ค่อยลั่นครับ
ไม่ไม่ไม่ลั่นเท่าไหร่
ลั่นยังลั่นยังลั่นยัง
อ่ะอันเนี้ยอันเนี้ย boost
เนี่ย
โดนไอ้สัตว์กูยังเคยโดนเลย
อันเนี้ยอันเนี้ยคือการ boost ไมค์ครับ
ต้องใส่โค้ดด้วย
เนี่ยฟังไม่รู้เรื่อง
อันนี้ผมพูดธรรมดานะฮัลโหลฮัลโหล
ไม่จมนะ
อันนี้อันนี้เป็นไง อันนี้ก็คือ boost อยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือการ boost ตั้งแต่เริ่มไอเป็ดมันแค่พูดธรรมดาเฉย
แต่แต่แต่เมื่อกี้เสียงที่ลุงบูตอ่ะมันมันยังไม่ดังเท่ากับของตาเอ้ยของใครนะ
เนี่ยครับนายกเนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยผมบูทอยู่เนี่ยผมพูดแบบโคตรเบาเลยเนี่ย
ไม่ต้องต้องเข้าใจตรงนี้องค์ประกอบไมค์นะครับองค์ประกอบไมค์มันมันมันมีไมค์หลายตัวที่ไม่ไม่เหมือนกันนะไม่ไม่ไม่เหมือนกันเลยนะครับ คุณแอดมิน ซึ่งอันเนี้ยของน้องมันอ่ะคือการเสียงดัง มันไม่ใช่การ boost ไมค์มันคือการเสียงดัง ในกรณีเนี้ยผมผมมองว่าคุณอ่ะควรบอกน้องมันเบาลงกว่านี้ได้ไหมอันเนี้ยอันเนี้ยผมมองว่าอันเนี้ยคือสมเหตุสมผล อันเนี้ยผมมาชี้แจง
ใช่เพราะว่าอันนี้อันอันอันนี้ผมตักเตือนไปพร้อมใบเหลืองหนึ่งใบครับ บอกว่า
ตักเตือนไป
เขาแก้ไขไหม
โอ้โห
มันตักเตือนยังไงครับใบเหลืองมันตักเตือนยังไงใบเหลืองเลยอ่ะ
นั้น
งั้นผมก็ไม่ยอมกันนะ เพราะว่ามันไม่ได้บูทไปอ่ะมันพูดปกติแค่เสียงมันดังอะครับ
ไม่เอาจริงๆนะนายกผมจะบอกให้อะไรให้นะขนาดนายกพูดเนี่ยผมก็ว่าดังนะนายกลองพูดของตัวเองเนี่ยเสียงไมค์นายกก็ดังไม่ไม่ไม่ได้เบากว่าน้องผมเลยนะจริงๆแต่แค่นายกพูดด้วยคำที่สุภาพอะมันก็เลยไม่ได้แบบตะเบงออกมา คือคือผมมองว่าถ้าอยากจะ วัดจริงๆมันควรจะต้องมีแบบที่ที่วัดแบบเดซิเบลเลยปะถ้าจะให้ลงโทษเป็นใบเหลืองอะไรอย่างนี้เลยอะค่าโทษเลยอะแบบนี้มันผมมองว่ามันไม่แฟร์มากๆเลยนะนายก คือคือเอางี้ผมยกตัวอย่างอย่างเงี้ยตำรวจจะจับใครยังต้องมีเครื่องวัดเลยอะถ้ารู้ต่อให้รู้ว่าเนาะแบบเด็กเด็กแว้นท่อดัง
ไม่ไม่ไม่
อันนี้ผมกรณีตัวอย่าง
ไอไอไอเรื่องวัดเนี่ยผมไม่รู้หรอกว่าวัดยังไงอะแต่ในเมื่อ ในเมื่อคุณบอกว่าไม้แตก ไม้สะท้อนถูกต้องไหมตามกฎนะใช่ไหมครับมีอะไรอีกครับ
แตกไม้สะท้อนเสียงไม้ดังนะครับ
เสียงไม้ดัง
เกินไปนะครับ
แต่สำหรับผมมันคือปกตินะแค่มันตะโกน
รวมรวมถึงไม้พูดไม่เออรวมถึงเสียงขมุกขมัวไม้โอ่งพูดไม่รู้เรื่องนะครับอันเนี้ยแล้วก็มีเสียงแทรกเนี่ยเรานับว่าเป็นอันนี้หมดเลย
อ่า แต่นี่มีมีมีอันไหนที่เข้าบ้างครับเข้าข่ายบ้างครับ
มีถ้าถ้าเป็นสำหรับผมนะครับในมุมมองผมคนเดียวนะที่ไม่ใช่แอดมินลงมติกันนะครับเป็นแค่ผมคนเดียวนะผมจะติดอยู่สองเรื่องครับหนึ่งคือเรื่องของเสียงไมค์ดังกับสองจะเป็น
เปิด
เรื่องของที่แบบพอพอเสียงไมค์เขาตะโกนแล้วเสียงเขาไม่ชัดนะครับตรงนี้ครับที่ผม
เสียงเบาจัดเลยครับแอดมิน
สำหรับผมนะครับส่วนของตะวันเนี่ยไม่ทราบแต่ว่าลงมติแล้วก็คือบูธ ที่นี่ที่นี่แอดมินไม่ตัดสินคนเดียวนะครับ ที่นี่แอดมินไม่ตัดสิน
แต่ผมผมมองว่ามันก็ไม่ได้บูทใหม่นะสำหรับพวกผมอ่ะมันคือพูดปกติแต่แค่มันตะโกนอ่ะแค่นี้ตะโกนมันก็โดนแล้วครับข้อหาเสียงดัง มันแปลกๆ
ตาลองบูทใหม่ดิตา
อ่ะมึงลองบูทใหม่ดิ
แย่เลยนะ
มึงลองไอเป็ดมึงบูทใหม่ได้ปะ
บูทใหม่ดิ
อะไรนะครับ
มึงบูทใหม่ได้ไหม
ไม่น่าได้ดูช่องเดียว
ไม่มันมันอยู่ที่นี่ด้วยถ้าพูดตรงๆอ่ะนายกเอาแบบข้อแบบมีเหตุและผลเลยนะคือไมค์บางตัวมันมีเซ็นเซอร์ที่มันแบบมีสองเซ็นเซอร์อ่ะบางทีไอของไอเป็ดมันจะเป็นแบบเซ็นเซอร์ดูดแบบวงกว้างอ่ะมันอาจจะแบบว่าเสียงมันจะค่อยๆขยายเรื่อยๆอ่ะอันนี้ อันนี้นายกก็ต้องมองถึงข้อนี้ด้วยอ่ะ
ตาตาพูดบูทดิ
ตามวนเนี่ยเพื่อน ฮัลโหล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 
อ่าเนี่ยบูท
อันเนี้ยบูทใช่ ไม่งั้นเวลาเล่นไฟกันก็ไม่ต้องเล่นแล้วครับอย่างเงี้ยมานั่งจับผิดในในเรื่องของไมค์กันก็ความรู้สึกพังละ
ถ้าไฟใหญ่อย่างงี้ก็คือผมเจอใครเสียงดังนี่ผมแจ้งได้เลยไหมครับแบบดังอ่ะ ดังเลยแต่เสียงเข้านิดนึงผมก็แจ้งแจ้งแม่งให้หมดทุกคนเลยถ้าอย่างนั้นอ่ะ ไมค์ดังแจ้งมีเสียงเข้ามา
แล้วนั้น
ผมก็แจ้งแม่งให้หมดเลยถ้าอย่างนั้นอ่ะ
จริง feeling ไม่ได้แล้วนะอย่างเงี้ย
ไม่ไม่มีความสนุกแล้วงั้นอ่ะ นั่งจับผิดกันอย่างเดียวอ่ะ ไมค์จี่ไมค์อะไรแบบเนี้ยผมผมเข้าใจได้นะไมค์จี่ฟังไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยไมค์ช็อตอย่างเงี้ย
อันนี้อันนี้ผมเข้าเข้าใจในเหตุผลนะ แต่แต่ด้วยความที่แบบ ด้วยความที่แบบว่าเราอันนี้มีเจ้าทุกข์มาครับ แสดงว่าเขาจะต้องได้รับผลกระทบกับเสียงตรงเนี้ย มันก็เลยทำให้ต้องตัดสินไปตามนั้น
ผลกระทบอะไรครับผลกระทบอะไรครับ
อันนี้ผมก็ไม่ทราบเขาดิแต่ว่าเขาเขาแจ้งมา ก็ผมมีหน้าที่รับ
อันเนี้ยอันเนี้ยผมอ่ะคุณแจ้งมาผม
รับผิดชอบตรงเนี้ย
ผมก็มามาหน้าที่อธิบายเนี่ยว่าน้องมันตะโกนน้องมันไม่ได้บูทไมค์ครับ
อ่าผมก็อธิบายในมุมผมว่าน้องน้องน้องในแก๊งเนี่ยเสียงดัง อันเนี้ย
แต่คุณให้ใบคุณให้ใบเลยเนี่ยนะคุณคุณไม่ได้ตักเตือนนะถ้าคุณตักเตือนได้เบาลงกว่านี้หน่อยได้ไหมเบาไมค์ได้ไหม
ก็อธิบาย
อืม
อย่าให้เกิดรอบหน้าอีกถ้ารอบหน้าอีกเนี่ยคือจะเอาแล้วนะเกินนี้คุณให้ใบเลยครับ
อืม
ใบใบใบเหลืองก็ก็เป็นใบเตือนนะครับ
มันไม่เตือนเด็กมันคือการลงโทษไปเลยอะครับ
ใบเหลืองคือใบเตือนนะครับ
ไม่ไม่เตือนเตือนมันเตือนมันใช้คำพูดได้นี่คือการคาดโทษครับ คาดโทษคือการติดตัวไปเลยครับ คือการลงโทษคือคนคนนั้นจะได้รับแบบสัญลักษณ์สัญลักษณ์หนึ่งติดตัวไปเลยอ่ะ มันไม่ได้ตักเตือนครับนายก ถ้าใจวิจารณญาณจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ตักเตือนครับอันเนี้ย
ถ้าเขาส้มอยู่แล้วนี่คือไม่ไม่ไม่โดนแดงเลยเหรอครับสมมติว่าคนใบส้มอยู่คนหนึ่งเนี่ยคุณตักเตือนคุณบอกคุณตักเตือนแต่เขาโดนแดงไปแล้วอันนี้คือเรียกตักเตือนไหมครับ ถ้าคุณบอกว่าคุณให้ใบเหลืองสมมติมีคนใบส้มอ่ะนี่ไม่ได้เรียกตักเตือนนะ คุณบอกว่าใบเหลืองคือการตักเตือนอ่ะ
งั้นก็ต้องงั้นก็งั้นก็ต้องเปลี่ยนก่อนนะครับ ต้องต้องเปลี่ยนที่ตัวกฎแล้วครับ ถ้าอย่างนั้นอ่ะ เพราะว่าผมผมเองก็เป็น
เปลี่ยนตัวกฎยังไง
คนดูแลกฎเนาะผมก็รักษากฎอะ
อ่าเข้าใจเข้าใจอ่าผม
มัน ก็ต้องไปเปลี่ยนที่กฎเอาอะ
ไม่ผม ผมอธิบายให้ให้คุณแอดมินฟังเนี่ยว่ามันคือการตะโกน
อ่าอันนี้ผมเข้าใจ
มันไม่ใช่การบูทไมค์
ผมเข้าใจ
อ่ะคุณเข้าใจทำไมคุณยังให้ใบอ่ะครับคุณเข้าใจ
ที่ที่ให้เพราะเพราะว่ามันมันเข้าเงื่อนไขอยู่นะครับคุณลุงมันยังเข้าเงื่อนไข
จริงๆอะ เงื่อนไข เงื่อนไขอะไรครับ
อ่ะอย่างที่ผมบอกไปเลยอ่ะมีหนึ่งเรื่องของเสียงดัง
อ่าเสียงดัง
สองสองก็คือในเรื่องของเสียงแตกตอนแบบตอนที่เขาแบบตะโกนสุดเสียงอะไรเงี้ยก็มีเสียงแตกมาก็พิจารณาโทษไปครับ
ไหนมึงมึงลองพูดดิมึงลองตะโกนดิเสียงแตกวะลองดิลองตะโกน
อ้าวเหรอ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 
อ่ะเนี่ยครับ อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยดังด้วยเสียงแตกด้วยครับคุณลุง
แตกจริงวะ
ส่วนถ้ารู้สึกว่าอ่าการตักเตือนด้วยด้วยด้วยโทษใบเนี่ยมันมันรุนแรงเกินไป เดี๋ยวมีประชุมเมืองผมแนะนำให้คุณลุงแล้วก็คนที่แบบว่ารู้สึกว่ามันมัน รู้สึกว่ามันโอเวอร์ไปกับกับแบบเนี้ยมามาประชุมกันดีกว่าครับ เพราะว่าถ้าจะปรับเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันมันต้องปรับเปลี่ยนกันทั้งเมืองครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ทุกคนในเมืองนี้เขาก็ก็ยึดตามนี้มามาแบบมาตลอด ผมก็ต้องทำแบบทำแบบนี้ต่อไปอะครับทำอย่างเงี้ยครับ เข้าเข้าใจนะ เข้าใจในในในมุมของคนที่จะมาพยายามอธิบายให้ฟังว่าเอออุปกรณ์ของน้องมันเป็นแบบเนี้ย จะให้มันทำยังไงได้อะไรประมาณเนี้ยครับเข้าเข้าใจได้นะ แต่ว่าด้วยความที่ว่า อ่าผลที่ออกมาเป็นแบบเนี้ย ผมก็ต้องเอาผลเป็นหลัก แล้วก็เอามายึดกับกฎก็ต้องให้ใบไปไปตามนี้เลยครับ
งั้นไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวผมเจอคนเสียงดังอะผมแจ้งอย่างเดียวเลยถ้าอย่างนั้นอะ
อ่ะส่งส่งส่งเป็นคลิปหลักฐานมาให้ผมพิจารณาได้
ไอ ไอไอพวกแก๊งเคียนี่แจ้งมึงใช่ป่ะไอสีชมพูใช่ไหมไอเป็ด
ครับ
ครับ
อ่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวมีเฮียอะไรแจ้งแม่งอย่างเดียวเลยโอเคตามนั้นเลยครับตามกฎอะไรก็ได้ครับไม่ต้องไปเป็ดไม่เป็นไรแล้วมึงไปแก้ใหม่ไป
อ่า ก็ตามนี้เลยครับ
งั้นก็ทีหลัง
อย่าแจ้งผมนะครับ
อ่าแฟงมึงแจ้งเหรอไอ้โง่
โอ้ชิต